หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ช้าง ส่งเลยส่งเลยบอกว่าผมติดรถมาแค่นั้นนะ
โอเคไปไหนอ่ะ
ตรงไหนมีสาวอ่ะเฮ้ยผมหิวข้าวเชฟก่อนนะเชฟครับเชฟเอา ชุดใหญ่ครับผมชุดใหญ่
ชุดใหญ่อะ
ครับผมชุดใหญ่ครับ
คนที่ไหนนี่
253ครับ
245ครับ
เชฟให้มาก่อนนี่ผมจะแตกกันนะ
โอเคโอเค
253ครับ ขอกินแป๊บนึงนะครับ กูบิดเดี๋ยวกูบิด กูบิดเชฟกูบิดไอ้สัส กูบิดไอ้เหี้ยกูไปแล้ว กูบิดกูบิด ไอ้สัส กูบิดไอ้เหี้ย โลจังยัง มารับหน่อยบิดเชฟแล้วเนี่ย แล้ว หลังล้านนะครับเข้ามาเรื่อยๆ เอาเลยเว้ย
ไม่รู้ตัวด้วยนะ ไม่รู้ชื่ออะไร
ไม่รู้
แบ็คลิสไม่ถูก
เอออะไร
เดี๋ยวมาถามผมผมก็บอกไม่รู้
บอกว่าผมขอติดรถแค่นั้นนะ
แต่ถ้ามันบอกว่ามีคนเห็นขึ้นรถผมนี่อ่านเรียบร้อย
ก็บอกว่าผมขอติดรถไปด้วยแค่นั้นนะ
ใช่
เออบอกผมบอกไม่รู้ว่ามันนี่มา เอ้ยลองรถเฮิร์นนะเอ้ยนี่ไงนี่ไงใช่ปะวะ
อยู่ เนี่ยน่าจะฉลาม
เอ้ยให้ผมไปเองให้ผมไปเอง เดี๋ยวมันรู้มาใครเดี๋ยวมันรู้เออจอดรถแอบไป ทำเองทำฟอร์มเลยทำฟอร์มมีคนซ่อมรถไหมอะไรเงี้ยบอกเห็นมีคนเรียกอะไรเงี้ยฟอร์มมา เองไปก่อนเลยไปก่อนเลย กูไล่เปิดรถทีละคันเลย ไอ้ยี่คันนี้ไม่ได้ ไอ้สัส
เนี่ยใครอ่ะ
สวัสดีครับผม พี่ชายหัวฟ้าพี่
สาม
ครับ
หิวข้าวยังเลย ผมแสบทงแสบตองหมดแล้วพี่ฮะ
ผมก็หิวเหมือนกันครับ
พี่
ทำไมอ่ะ
ขอ300ได้ไหมครับ
ทำไมพอง
300เหรอ ตัวนี่
หลามกูต้องไปก่อนนะ ไปดอกก่อนนะ
คุณเรียกอะไรครับ
ว่ามีตังค์ช่วงนี้จน
สาว พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฉลามชื่อฉลาม
พี่ฉลามขอตังค์ได้ไหมครับ ยืมตังค์ไหม
ยืมไปทำอะไรนี่
หิวข้าวมากเลยดูผมนี่ไม่มีจะกินแล้วเนี่ยพี่
ฮะ
ไปแล้วนะ
เออ bye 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 bye
บ๊ายบายครับน้องสาวเขาจะมี200ไหมน้องอะ
ห้าไม้ครับ
ไม่มีอะ
ID เร็วเร็วเร็ว
253ครับ
ครับครับ
ทำไมฉลามดุจังเนี่ยครับ
ไม่ดุครับไม่ดุ
มีแฟนนะครับเนี่ย
ไม่มีครับ
โอ้พี่เห็นพูดอย่างนี้ทุกคนเลย
ก็ไม่มีจริงๆครับ
แล้วเมื่อกี้ใครอะครับเมื่อกี้
คนไหนอะ
เมื่อกี้สองคนเลย
มีน้องชายกับเพื่อนครับ
แน่
ชอบเล่นเครื่องเปล่า น้องชายกับเพื่อนแล้วก็หลานเพื่อนแล้วก็อันเนี้ยน้องชายเอ้ย
เอ้ยน้องบ้าวไหนอะในตังพี่อะ
เลขอะไรครับ
253ครับ
ฮะอะไรนะ
253
ช่างซีโน่เหรอ
253อะไรคือ253
253ครับ
ฮะอะไร253
253
อ๋อ
253เออ
นี่แหละครับหมดตัว
โอ้โห4 บาทเออขอบคุณมากครับ
ตัวผมได้หมดตัวแล้ว
โอ้โหเป็นบุญคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลย
หมดไฟอะดิพี่ไม่อยากทำแล้วอะไหนอะ
รวยไหมครับผมตกปลาเนี่ย
ไม่รวยนะครับมันก็ตอนแรกมันก็รวยแหละแต่เขาเอา skill check พลาดออกไงก็เลยไม่รวยแล้ว
โอ้
อ๋อทำไมอ่ะ
ให้ผมสอนกดไหมแบบกดยิกๆเลยผมกดเป็นนะ
โอ้บอกเลยว่าครับว่าผมเซียนแล้วผมเซียนเดดบายแค่นั้นแหละ
โอ้โหเอาเรื่อง
ไม่ธรรมดา
เออพี่ฉลามอายุอะไรนะครับเนี่ย
นะ
อายุอะไรนะครับ
อายุ15เป็นสาวลำวงใส่กระโปรงว่าก็เป็นแบบ
โอ้โห
พี่สาว15น้องชาย16อ่ะ
โอ้ คนละพอคนละแม่ปะเนี่ย
ไอพ่อ
เดียวกันแม่เดียวกันครับแต่คนละรอบ
อันนี้พี่ต้านี่ผมติดพี่แล้วนะ
ไม่เป็นไร
ผมติดพี่500แล้วนะพี่อะ
อ๋อไม่เป็นไรน้องไม่ต้องคืนเอาเถอะ
ผมอยากติดพี่ไง
เศษตังหลังตู้
เนี่ยพี่ไม่เข้าใจมุกผมแล้วนะก็ผมอยากติดพี่ไง
ไม่ต้องอยากติดพี่หรอกพี่มีคนติดเยอะแล้ว
โอ้โห
รับสายให้ไม่ทันเลยนะพี่
ใช่รับสายแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วจะตายห่าอยู่แล้ว
อยากสู้อะครับอยากสู้อะได้หมดทุกคนนะครับ
สู้ไม่ไหวหรอกครับ
สู้ไหม ขันลมผมเป็นต้อแล้วพี่ไม่เห็นหน้าผมจะรูปหล่อเป็นรองเลย
คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองครับหน้าตาไม่ต้องดูดูแค่คารมก็รู้แล้ว
ได้ให้ผมชัวร์เต็ปไรอะได้หมดเลยอะ
ช่างจิโน่เขาจีบผมเนี่ย
อ๋อก็เขามาจีบอะ
โน
แต่ผมไม่เชื่อนะว่าพี่อายุ16เนี่ยขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมครับผมจะดูว่านางสาวหรือว่านางฟ้าครับผม
อ๋อถ้าเช็คอย่างนั้นก็คงจะเป็นนางฟ้าแล้วล่ะครับ อย่าหม้อผมเลยครับ step เนี้ย
รู้ทันหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ step นี้มันกากไปแล้วครับ
ต้องเล่นแบบไหนครับ
โดนบ่อยแล้วครับ
โอ้ใครมันเล่นวะ
step นี้ผมโดนมาบ่อย
แล้วเบอร์พี่สาวเบอร์อะไรครับผม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ตัวละพันครับ ตัวละพันครับ
เบื่อ เบื่อหน้าจออยากมองหน้าจังอะครับ
พี่ขายตัวละพันครับ
ขอเบอร์ได้ไหมครับ ตัวละพันเลยอะ
มองหน้านี่อยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกล่ะครับนะ
อยากมีทั้งเรื่องทั้งลูกเลยครับผม
<laughs>
นี่ไงโทรไปแก้ว
อ่าก็มาเลยครับแป๊บนึงนะตำรวจโทรมา
เอาวะเด็ก
ว่าไงคะคุณตำรวจ
เด็กมันเยอะจริงเว้ย
อ่ะตกปลาอยู่
เฮียเด็กมันเยอะจริงว่ะไอ้สัส
ธุรกิจครอบครัวเออ skill ขับรถมีน้อยแต่ skill ปากเต็มร้อยนะคะ
ยังชอบเลยพวกปากดีๆเนี่ยยังชอบเลย
อันเนี้ยช่างซีโน่เขาบอกให้ผมไปจกปูนในวันเนี้ย
ได้แต่พี่คนเดียวพอนะผมจะจบคิวเลย
อะไรนะไปด้วยกันดี
เอ้ยเอ็งไม่ไปอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่สอนรถเขาแทนนะเอ็งไม่ไปอ่ะ
แม่จะซ้อนจริงดิ
ขับไม่เป็นครับ
รู้ไปพี่
เน้นขี่อย่างเดียว
ถ้าพี่ซ้อนเขาอ่ะ โดนจับปุ๊บอ่ะ พี่ก็โดน10 นาทีนะ
ไม่เป็นไรครับยอมติด
พี่โดน60 นาทีนะ
ติดกับเขาเลย
จริง
ติดพร้อมกันออกพร้อมกัน
เออพี่อยากติดกับเขาอ่ะ
ถ้าติดด้วยกันบอกเลยว่าไม่ได้ออกพร้อมกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอ้อนตำรวจให้ลดโทษ
แน่ใจ
เรียบร้อยไม่ผมโดนเยอะอะ
ฮะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ข้อหาไปกับหวานใจตำรวจครับ
โอ้โห
โอ้โหมึงอย่าใช้คำว่าหวานใจตำรวจให้เขาจีบกูให้ติดก่อนเลยแม็ก
ขวัญใจไงพี่
โอ้โหให้เขาจีบกูให้ติดก่อนเถอะ
เป็นขวัญใจนะอู่ไม่พอขวัญใจตำรวจด้วย
แล้ว
เออขวัญใจดาวอู่ใจตำรวจใจประชาชนเลย
จีบยากว่ะคนเนี้ยชอบยากๆเนี้ย
พี่ต้องต่อคิวยาวเกลียดเลยอะ
ผีแซงเลยเดี๋ยวดูดิน้อง
พี่ต้องซื้อตั๋วต่อคิวครับ
เดี๋ยวพี่แซงเลยเดี๋ยวเจอคารมผีอะ
รู้สึกประเทศเริ่มมีคนหัวฟ้าเยอะละ
เอ็ง เอ็งเคยมีแก๊งไหม
ผมหมอ
เออ
เคยมีครับ
อยู่กับใครบ้างอะตอนนั้นอะ
จุบ ผม จำชื่อไม่ได้หมดอะผมจำพี่ชายใหม่ได้พี่เดย์พี่นินน้องลองกอง ถ้าใครจำไม่ได้10 กว่าคนอะ ทำไมเหรอพี่เคยอยู่เหรอ
อ๋อ ไม่เคยพี่ดูตลกอยู่
ใช่หน่อยว่าพี่ถอดหมวกอันนี้
โอเคเดี๋ยวมาจีบไหมนะครับ
โอเคครับผม
ไปช้างแม่งเอ้ยผมรู้จัก
<laughs> ก็จำพี่ได้หรือเปล่า
เออ ไม่ จำพี่ไม่ได้จำพี่ไม่ได้ กูก็ว่าแล้วมันคุ้นๆว่าแบ็คแบ็ค
แปลก กระหล่ำปะ
กูว่าแล้วอะใครเอ้ยไอ้แบ็คมันไอ้นี่คนในกลุ่มบีไง
อ๋อ
ไอ้คนในกลุ่มแก๊งมาก่อนที่พี่ทำกับมันนะเอ้ยแต่มันจำเสียงพี่ไม่ได้นะเนี่ยเสียงแบบเนี้ยเฮ้ยเอาจริงๆมันควรจำพี่ได้นะเว้ยก็เราแบบรู้จักกันนะจริงไหมแสดงว่าเสียงนี่เนียนเนียนเลยนะ
คนมันไม่ได้สังเกตเลยมั้งไม่สนใจอ่ะ